ปีใหม่เรียกว่าเดือนมกรา เป็น 2525 หลวงพ่อ ที่จะมาให้ข้อคิดอะไร แก่พวกเรา พวกเราเป็นนักศึกษา เรียนมาดี การศึกษานั้น ศึกษาจะเป็นศึกษาทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตาม มันต้องเอามาเพื่อประดับตัวเองการศึกษานี่เหมือนกับเครื่องประดับถ้าเราประดับ ไม่ดีมันก็ไม่ดี <coughs> สมมติให้ฟัง สมมติมือเรามี5 นิ้ว แหวนมันมักสวมเล่มนี้เดี๋ยวนิ้วนางเอาไว้ ถ้าเอามาสวมนิ้วโป้มันไม่ดี เขาจะเรียกว่าคนบ้า ถ้าเอาแหวนมาสวมนิ้วโป้เขาว่าคนบ้า ถ้าเอาสวมนิ้วนางก็มันดีเพราะว่าปกติมันเป็นอย่างนั้น บัดนี้นิ้วมือทั้ง5 นิ้วเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ได้มีคุณค่าเท่ากัน ถ้าจะไปถือว่านิ้วโป้เนี่ยใหญ่เต็มที่ก็ไม่ดี แต่นิ้วโป้มันก็ต้องใช้หน้าที่ของนิ้วโป้ เนี่ยพอหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังตรงนี้ บัดนี้นิ้วโป้เนี่ยจะว่าดีคนเดียวก็ไม่ได้ต้องอาศัยนิ้วนี้เนี่ย4 นาทีนี้ต้องอาศัยนิ้วทีนี้จะอาศัยนิ้วนี้ว่าเราดีคนเดียวก็ไม่ได้ นิ้วนี้มันต้องสูงสูงกว่ามือทั้งหมด มือ5 นิ้ว นิ้วนี้ถ้ามันถัดลงมาว่ามันไม่มีความดีความงามมันก็ได้ มันยังมีเครื่องประดับเล่มนี้ เคยเห็นไหม เคยเห็นเอาแหวนเพชรอะไรมาสวมนิ้วนี้หรือสวมนิ้วไหน สวมนิ้วนี้ใช่ไหม หรือสวมนิ้วโป้เอาใครเห็นสวมนิ้วโป้
บางทีก็สวมนิ้วกลาง
สวมนิ้วกลางนิ้วนี้สิ อ๋อเนี่ยกับคนยังไม่เข้าใจ ต้องสวมนิ้วนี้นิ้วนางเอาไว้นิ้วนาง นิ้วก้อยไปเนี่ยมันก็ยังดี นิ้วก้อยมันก็ดีเวลาเรากราบพระ เอาทางนี้ไปก่อนนะ เนี่ยเข้าใจไหม เรากราบพระตอนทางนี้ไปก่อนเรากราบครูบาอาจารย์ตอนทางนี้ไปก่อนนี่ก้อยมันดี หรือจะจกที่เล็กๆมันก็ได้ก่อน ที่หูก็ได้ก่อนจมูกก็ได้นิ้วก้อยดี คือไม่เอานิ้วโป้เข้าไปก่อนไม่ได้นิ้วโป้เข้าไปก่อน <laughs> เนี่ยคุณค่าของมันนะเอาไม่เป็นไรพูดกันนะให้รู้จักอันนี้เราคุณค่าของมันการศึกษาเราเรียน เรารู้จักเคารพนับถือไปอย่างนี้ตามฐานะและครูบาอาจารย์ บิดามารดาของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเป็นนักศึกษาเราเรียนมาดีแล้วบางคน ก็ถือว่าผมรู้นั้นบางทีอาจผิดก็ได้ถูกก็ได้ ดังนั้นที่หลวงพ่อมา นี่ก็เพื่อจะทำความเข้าใจพวกเรา แต่ไม่ใช่มาสอนเนี่ยมาทำความเข้าใจ เพราะไม่มีความรู้จะสอนพวกคุณนะพวกคุณเรียนมาเรียน คือปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็มีแล้วอยู่ที่นี่เป็นครูก็มี หรือคนเคยทำการทำงานโรงพยาบาลก็มีเนี่ยคุณอุมาพรทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลไหม นึกหัวเนี่ยมันไม่เข้าท่านะแต่ว่าบอกมีเสียงมาเนี่ยบัดนี้อาจารย์ซูซีก็เคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหม อย่างนี้ใครทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆก็มีแล้วอันนี้แหละความทุกข์ของเราเรียน ถ้าเราเรียนมาแล้วอันนั้นมันเป็นเครื่องอำนวยมันเป็นเครื่องประดับ เรียกว่าประดับเนื้อประดับตัวผมรู้เนี่ยแต่ว่า จิตใจนั่นมันเนี่ยเราไม่เอาอะไรไปประดับมัน เอาอะไรไปประดับก็ต้องเอาธรรมะ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละไปประดับอย่างวันที่หลวงพ่อทำให้ดู พ่อแม่เคยสอน นิ้วโป้มันดีไหมดีดียังไงมันก็ใหญ่กว่าหมูทั้งหมดแล้วอ๋อมันเฮ็ดอะไรได้ไหม มันไม่ทำอะไรได้มีแต่แปะโป้ตนเองคนเขียนหนังสือไม่เป็นหลวงพ่อ ไปทำ ขอให้เซ็นชื่อไม่เป็นก็ต้องแปะโป้เนี่ยว่าเกี่ยวข้องกับหลักกฎหมายบ้านเมืองนี่โป้ เอาคนเขียนหนังสือไม่เป็นเคยเห็นไหมแปะโป้เข้าไปเลย เอานิ้วโป้มันมีหน้าที่แปะโป้ไปเนี่ยเอานิ้วซี่เนี่ยมันหน้าที่จะซี่คนนั้นคนนี้เขาว่านั้นนี่นิ้วซี่เนี่ยจะซี่คือครูหรือผู้เรียกว่าพ่อแม่เราก็เป็นผู้ปกครองลูกก็ต้องอาศัยนิ้วมือซี่ เมื่อซี่ผิดก็อย่าไปเอาด้วยอีกแหละนี่ก็อย่างนี้ นิ้วซี่นี่ก็ใหญ่ เดี๋ยวนี้นี่ก็สูงนะเขาถามกันนิ้วมือห้านี่เนี่ยใครจะใหญ่เหลือเราไม่มีเขาที่นิ้วโป้ เธอใหญ่แล้วเธอทำอะไรได้นะเมื่อจะทำอะไรก็ต้องอาศัยสันเนี่ยนิ้วซี่ก็ต้องซี่นะ ก็ต้องคนที่นิ้วซี่นะเธอมีหน้าที่จะซี่นะนั่นนะยังไม่สูงพอสันเขา เดี๋ยวนี้มันสูงกว่าเพื่อนทั้งหมดเลย และเธอสูงก็จริงแต่ไม่เคยมีใครประดับเธอนะเนี่ยเขาประดับนิ้วนี้เขาประดับนิ้วนางถ้ามีแหวนก็ต้องประดับนิ้วนาง นี่ก้อยเนี่ยจ้อยวัดแล้วไม่มีอะไรเอ้าสันเองเคยเป็นผู้นำเลยไหว้พระดูเนี่ยเดี๋ยวนี้สันมาก่อนทั้งนั้น สันเดินหน้านะว่าอันนี้ก็เหมือนกันที่เราถ้าจะบรรยายเรื่องนี้ก็มา ดังนั้นหลวงพ่อจะให้มีระเบียบวินัยคือพวกเราเนี่ยศึกษามาดีแล้วจะไปทำอะไรอะไรมันต้องมีระเบียบวินัยถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยแล้วคนอื่นจะมองเราในทางที่ผิดมาก วันนี้พวกเรานี่มีความรู้ จะไปทำอะไรก็คล่องตัว สมมติจะไปทำหนังสือเดี๋ยวนี้ก็ได้นะไปทดลองก็ได้เอาหลวงพ่อไปด้วยหลวงพ่อเขียนหนังสือไม่เป็น เอาหลวงพ่อเขียนหนังสือไปเขียนไม่ได้ ให้พวกคุณนี่เขียนได้ทันทีเลยเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนั้นต้องอาศัยกันเป็นบางสิ่งบางอย่างวันนี้ที่มาพูดเรื่องธรรมะหลวงพ่อพูดได้แบบนี้ <laughs> หลวงพ่อพูดธรรมะได้เรื่องชีวิตหลวงพ่อรู้ หลวงพ่อรู้จริงๆเนี่ยรู้และรับรองได้ซะด้วยเนี่ย หลวงพ่อไม่เคยมีทุกข์ชีวิตสำหรับมีทุกข์ ดังนั้นธรรมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิต มันนี้ที่เครื่องประดับนั่นก็ต้องจำเป็นเพื่อโลกเขาจะมองเห็น การคมนาคม การไปการมาอะไรต่างๆเนี่ย โลกเขาจะมองเห็นเรื่องรูปกายภายนอกการแสดงออกมา แต่เรื่องจิตใจนั้นหลวงพ่ออยู่กับ เพื่อนเดี๋ยวนี้แหละจะหาว่าหลวงพ่อมีทุกข์ก็ได้เพราะคนมองไม่เห็นจะหาว่าหลวงพ่อไม่มีทุกข์ก็ได้เพราะมองไม่เห็น ดังนั้นรสของธรรมะนั้นจึงว่าใครได้รู้แล้วคนนั้นจะรู้รสได้ คนใดไม่รู้คนนั้นก็จะรับเอารสของธรรมะไม่ได้ เหมือนที่ อาจารย์หลวงพ่อเองอันนี้ ถามหลวงพ่อ ท่านถามไปปฏิบัติธรรมะแล้วท่านก็เลยถาม สมัยนั้นหลวงพ่อเป็นโยม น้ำอ้อยหวานไหมท่านถาม แล้วพวกคุณน้ำอ้อยหวานไหม หวาน ใครว่าน้ำอ้อยไม่หวานพูดมา รสน้ำอ้อยหวานเป็นยังไง พูดรสน้ำอ้อยหวานเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เราพูดแล้วน้ำอ้อยหวานเนี่ยความจริงน้ำอ้อยไม่หวาน น้ำอ้อยยังไม่ได้อยู่กับเรานี่เดี๋ยวนี้น้ำอ้อยมันอยู่กับทออยู่ที่ไหนมันยังอยู่สวนอ้อย เราไม่ได้กินอ้อยจะไปถือว่าหวานมันไม่ได้ เราก็ต้องที่ว่างานชิ้นใดก็ตามน้ำอ้อยไม่ใช่มีรสหวาน แต่รสหวานอยู่กับน้ำอ้อย ต่อเมื่อเราได้กินอ้อยเข้าไปในขณะใดในขณะนั้นเราจึงจะรู้ว่ารสอ้อย มันหวานได้ หลวงพ่อก็เลยพูดอย่างนี้กับอาจารย์เอ๊ะพูดไม่เหมือนเขาเอาจะเหมือนเขาทำไม ท่านก็เลยกลับมาถามว่ามักพริกเผ็ดไหม เอ๊ะผมไม่รู้มักพริกก็คงจะไม่เผ็ดแต่มันถึงจะเผ็ดไม่เผ็ดไม่ทราบเดี๋ยวนี้ เพราะมักพริกก็ยังไม่ได้มีอยู่ที่เราเรายังไม่ได้กินมักพริก เมื่อเราทานมักพริกเข้าไปในขณะไหนเวลาใด เราจะรู้รสของมักพริกในขณะนั้นเวลานั้นและวินาทีนั้นจริงๆอันนี้ก็เหมือนกัน ที่เราไปทำที่ไหนอะไรการนั่งการนอนการพูดการคุยเช่นเดียวกันทั้งนั้น เมื่อเราในขณะที่เราทำนั่นแหละเราไม่เคยได้มองตัวเราในขณะที่เราทำเราไปมองตั้งแต่คุณดีความงามตั้งแต่เมื่อต่อไป คุณดีความงามมีอยู่แล้วแต่เราไปมองแต่ในทางที่ดีทั้งนั้น ที่ในทางที่ผิดเราไม่เคยได้มอง อันนี้เอามาเตือนกันเราต้องมองคนผิดให้มาก การทำการพูดการคิดอะไรเราต้องมองในแง่ผิดให้มาก เมื่อเราในมองในแง่ผิดแล้ว เราจะได้เห็นความถูกต้อง คำว่าสัมมาทิฏฐิในที่นี้พวกคุณได้เรียนมาแล้วสัมมาทิฏฐิ หมายถึงความเห็นอย่างถูกต้อง ความเห็นถูกต้องไหม ความเห็นถูกต้องไม่มีทุกข์จริงๆถ้าเห็นไม่ถูกต้องแล้วมันมีทุกข์จริงๆอันนี้ก็อยากเตือนพวกเรา การกราบการไหว้ การนั่งการนอนการเข้าสังคมต่างๆเนี่ยเราต้องมองทันทีเลยอย่างนี้นะอย่างไปภาคอีสาน ไม่เหมือนกับภาคกลาง ภาคอีสานเขาทำยังไงคนใดเคยได้ไปภาคอีสานจะรู้ ภาคอีสานไม่ทำเหมือนกับทางภาคกลางแต่คนภาคกลางจะไปทำเอาเหมือนภาคอีสานไม่ได้ แต่เราขึ้นไปภาคกลาง ต้องทำเหมือนกับคนภาคกลาง ภาคอีสานก็เหมือนกันเมื่อไปประสบภาคนั้นก็ต้องทำให้ได้เหมือนกันอันนี้คือว่าเราเป็นนักศึกษา คำว่านักศึกษาเนี่ย ต้องทุกแง่ทุกมุม ศึกษาให้รู้ชีวิตทุกแง่ทุกมุมจริงๆที่เรามาพูดกันนี่คืออยากให้เรามีระเบียบวินัย นั่งสภาพเส้นนั้นนักศึกษานั่งอย่างนั้นเขาจะรู้ แต่เรื่องเราไปนั่งทำอย่างเดิมเรามันก็ไม่รู้อย่างไทยเหมือนกันอันนี้หลวงพ่อเคยเห็นคนเมืองเลย เขียนหนังสือไม่เป็น ที่หลวงพ่อไปเห็นคนเมืองเลย เขียนหนังสือไม่เป็นจริงๆท่าทีทำกับเหมือนนักศึกษาแล้วให้อ่านหนังสืออ่านไม่ได้ เด็กน้อยวัยรุ่นอายุ 16-17 ปีเด็กหลวงพ่อเคยถาม เขียนหนังสือไม่เป็นแล้วก็ท่าทีเหมือนกับนักศึกษา บัดนี้พวกเราเป็นนักศึกษา เมื่อเรามองไปในแง่ธรรมะไม่ค่อยเข้าใจ แต่เรียนรู้ รู้ได้ เมื่อตอนเรียนรู้นี่หลวงพ่อก็อยากพูดความจริงให้ฟัง ธรรมะเมหลักในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีแต่หลวงพ่อไม่เคยเรียนนักธรรมชั้นตรีไม่เคยเรียนจริงๆและอ่านหนังสือไทยก็ไม่ได้อย่างหนังสือเนี่ยพวกคุณคงจะหัวเราะแล้วหนังสือ ยังจะถูกแต่หลวงพ่อว่าหนังสือไทย มันผิดไปอย่างนั้น ธรรมะที่มีในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีมี4ข้อด้วยกัน ข้อที่แรกที่สุดว่าธรรมที่มีอุปการะมาก2อย่าง คืออะไรบ้าง สติความระลึกได้2สัมปชัญญะความรู้ตัว แต่เราพูดได้คือเราไม่มีสติ เราไม่รู้ตัวแต่รู้น้อยที่สุด นี่เป็นอย่างนั้น ข้อที่2ต่อไปว่า ทำอันทำให้งาม2อย่าง หนึ่งขันติความอดทน2โสรจะความเสงี่ยม ธรรมที่เป็นโลกบาลคุ้มครองโลก2อย่าง อันนี้นักธรรมเขาสอนกันบวกเข้ามาได้ทันที หิริความละอายแก่ใจโอตปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรม บุคคลหาได้ยากสองอย่าง คือบุพการีบุคคลหาได้ยากสองอย่าง เช่นลูกศิษย์ กับครู กตญุกตเวที คือผู้ที่ให้ความรู้แก่เรา เราก็ต้องสนองและตอบแทน เช่นบิดามารดาเคยเลี้ยงเรามาแบบนี้ เราให้ท่านมีความสุขด้วยเรา อย่าให้ท่านมีความทุกข์ด้วยเรา ซึ่งครูอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน ท่านสอนความรู้ให้เราเราก็ต้องสนองตอบแทนท่าน อันนี้ครูสอนอันนี้รู้จัก ที่หลวงพ่อพูดมานี่รู้จำรู้จักไม่ใช่รู้แจ้งไม่รู้จริง การรู้แจ้งรู้จริงกับรู้จำนั้นจึงเป็นคนละรู้กันรู้ไม่เหมือนกัน คำว่า ธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่างหนึ่งสติความระลึกได้ต้องระลึกได้ อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดเขาว่าอย่างนั้น เขาว่าอย่างนั้นตำรา เมื่อพูดเช่นนี้ก็เลยมาพูดเอาทีเดียวว่า ธรรมที่เป็นโลกบาลคุ้มครองโลกสองอย่าง หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรม คำว่าละอายแก่ใจนี่ไม่ค่อยเข้าใจ คือแต่คนก็ยังไม่อายอยู่แล้ว ไม่มีความละอายแก่พรรคแก่พวก อันนี้ไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าเรามีความละอายแก่ใจจริงๆต้องละอายจริงๆตอนนี้อยากให้เราละอายจริงๆทีนี้ความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรม เคยรู้บาปไหม เคยรู้บาปไหม บาปเป็นยังไง เคยรู้ไหมยังจะละอายมันได้ ใครเคยรู้บาป เห็นตัวบาปไหม ฮะ ไม่เห็นเคยเห็นบาปไหม
คือผมก็ฟังแล้วผมรู้ว่านั่นคือบาป
บาปนะเคยเห็นบาปไหมใครเคยเห็นบาปก็พูดให้ฟัง ไม่เคยเห็นบาปไหม หรือไม่เคยเห็น เมื่อไม่เคยเห็นมันจะละอายมันได้ทำไง นี่แหละนี่เรียกความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปมันจะกลัวมันได้ทำไมเมื่อไม่เห็น เข้าใจไหมที่พูดอย่างนี้
ทำให้จิตใจเศร้าหมอง
นั่นแหละทำจิตใจเศร้าหมอง ถ้าจิตใจเศร้าหมองในขณะไหนในเวลาใดอันนั้นชื่อว่าบาปแล้ว เราไม่ต้องละอายต่อบาปไม่ต้องกลัวต่อบาปแล้วเราอยากให้จิตใจเราเศร้าหมอง อยากให้จิตใจเรามีความโกรธความโลภความหลงนี่พูดอย่างนั้น แต่คำพูดนั้นเรียนมาจากตำรานั้นเราไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าหากว่าเรารู้จริงๆแล้วปฏิบัติข้อเดียวก็กุ้มได้ คือเราไปทำงานกับพรรคกับพวกพวกเป็นครูก็มีนะ อย่างที่คุณอุมาพรไปทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบางครั้งบางคราวอาจจะพอใจกับพรรคกับพวกก็มีใช่ไหม มีไหม บางครั้งไม่พอก็มีนะ เนี่ยเขาว่า น่ากลัว คือกลัวสัตว์ร้าย ก็ยังไม่มากเท่ากับกลัวตัวเรา อันนี้ขอให้พวกเราเข้าใจเอาไว้ การกลัวนะไม่ใช่กลัวคนนั้นคนนี้กลัวจิตใจเศร้าหมองกลัวจิตใจที่มันโกรธมันโลภมันหลงขึ้นมานี่แหละ มันจะแสดงความทุกข์ให้เรา คือมันมีความทุกข์แล้วมันแสดงขึ้นมาให้เราเราจะได้รับทุกข์จริงๆเนี่ยมันว่า ให้ละอายต่อบาปกรรมให้กลัวต่อบาปกรรมมันกลัวไม่ได้หลวงพ่อเห็น คนจะกลัวต่อบาปกรรมทำไมยังทำให้บาปอยู่แล้วมันจะกลัวมันทำไมถ้ากลัวบาปกรรมแล้ว ต้องไม่ทำให้บาปกรรมเกิดขึ้น อันนี้จำไว้มันดี ที่ตำราเขาพูดอย่างนั้น แล้วเราต้องมาเฝ้ามองดูที่จิตใจของเรานี้ การทำการพูดการคิด เราต้องมองลงไปถึงจิตใจ จิตใจของเรานั่นแหละมันเป็นปกติ อยู่ตลอดเวลา ที่ผิดปกติในขณะไหนเวลาใด อันนั้นทุกข์แล้ว ผิดศีลผิดธรรมเป็นบาปเป็นกรรม ไม่ใช่จะให้คนนั้นมารับแทนเรา ให้คนนี้มารับแทนเรา ไม่ได้ คำสอนของพระพุทธเจ้านิดเดียวเท่านั้นเองถ้าเราศึกษาแต่ว่ามาก มันมีมากแต่ว่าเมื่อจับจุดใดได้ก็ต้องจับจุดเดียวก็ได้ ดังนั้นที่คนปฏิบัติธรรมะนั้น จึงว่าปฏิบัติหลายวิธี แต่ความจริงก็จะมาสำละที่ตรงนี้ ดังนั้นอยากให้พวกเรามีระเบียบวินัยกันมากๆคือการทำการพูดการคิดไปไหนมาไหน ถ้ามันไม่คล่องตัวกันแล้วมือห้านิ้วเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เลย มันจะใส่ไม่ได้เอาดิโป้ซี่ก็ไม่ได้มันไม่ใส่มันแม้แต่นิ้วมือทั้งสี่นี้ได้กุดแล้วก็จะเอาดิโป้ซี่นี่ซี่เนี่ยมันไม่สวย คือยกให้เป็นเรื่องอันนี้คือว่าสังคม ทั้งมือห้านิ้วเนี่ยอยู่ด้วยกันได้สบายกำกำปั้นกันได้สวยดี เนี่ยสวยดี ถ้ากำกำปั้นไม่มีเนี่ยก็มีอย่างนี้มันก็ไม่สวยเนี่ยอันนี้ให้เราพร้อมกันเนี่ยไปไหนมาไหนมีระเบียบเรียบร้อย ความแตกแยกเนี่ยทำให้ตัวจิบหายตายโหงกันทันที ความแตกแยกเคยได้ยินในประวัติของพวกคุณคงจะได้เรียนเรื่องนี้ เขามีนิทาน คำว่านิทานเนี่ย เคยได้ยินบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้เป็นเรื่อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้หลวงพ่อฟัง งูตัวเดียว มีหัวกับหาง หัวกับหางทะเลาะกันวันหนึ่ง เคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน งูตัวเดียวผิดกันได้เถียงกันได้ทะเลาะกันได้หัวกับหางมัน หัวก็ว่าเคยเป็นผู้นำใหญ่แล้ว กูนำมึงมาทุกวันทุกวัน วันนี้กูไม่ไปกับมึงนะไอ้หางก็ไม่ไปกับหัวนะ มันทะเลาะกันขึ้นมา หัวกับหางงูตัวเดียวทำไมทะเลาะกันได้ แล้วก็คิดเอาเอง เนื่องจากเราไม่ได้ดูตัวเรานั่นแหละ เราไม่ได้มองทะลุลงไปถึงจิตใจคือมันเร็วเกินไป ถ้าพูดตามภาษาสมัยใหม่ที่หลวงพ่อพูดไม่เป็น หลวงพ่อพูดเป็นแต่ภาษาที่หลวงพ่อเคยได้ยินได้ฟังมา พ่อแม่เคยเล่าให้ฟัง วันนี้ก็หางก็ไม่ไปกับหัวแบบนี้อ้าวมึงไปกูไม่ไปถ้าไม่ให้กูนำนะ เอาเธอจะนำได้ทำไมเธอไม่มีหัว ไม่มีตาไม่มีหูเดินได้ทำไมเนี่ยอ้าวมึงไม่ให้กูมึงไม่ให้กูนำกูก็ไม่ไปกับมึง เอาเถียงกัน เอ๊ะเธอไม่มีตาจะเดินได้ทำไมเนี่ย มึงไม่ให้กูไปมึงไม่ให้กูนำกูก็ไม่ไปกับมึง มันเอาหางไปเกาะต้นไม้ไว้พันกับต้นไม้ไว้เอาหาง เคยเอาหางงู เกี่ยวต้นไม้เคยรู้ไหม ใครใครเคยรู้ เอาหัวเกี่ยวไม่ได้นะเอาหางเกี่ยวต้นไม้ เอาหางเกี่ยวต้นไม้ พอดีหางมันเกี่ยวต้นไม้แล้วหัวมันก็ไปแล้วไปมันก็ไปไม่ได้นะหางไม่ไปด้วย นี่เข้าใจ ที่หลวงพ่อพูดเนี่ย คิดให้แน่นอนนะ พอดีหางไม่ไปหัวมันก็ดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่มันก็หิวเข้าทุกวันทุกวัน หิวเข้าเลยไม่ได้ไปแล้วเมื่อไม่ได้ไปมันก็หิวท้องมันหิวมันไม่ได้กิน ไม่ได้กินมันก็โกรธแล้วบัดนี้หัวมันก็โกรธแล้ว มันไม่อยากตายมันก็โกรธขึ้นมา มึงทำไมไม่มึงทำไมจะไม่ให้กูไปเลยกูไม่ไปกับมึงมึงจะไปกับไปที่หัว กูไม่ไปนะหางมันไม่ยอมไปไม่ปล่อยไปเลยอ้าวบัดนี้ก็มันหิวเอามึงจะพากูไปก็ไปบัดนี้เอากูยอมมึงอ่ะ มึงให้กูไปกูก็ไปเลยมันก็มายหางออกไป พอดีหางมันแก้ออกจากหลักแล้วมันก็เดินไปแล้วเอาหางไป หางก็นำหัวไป หางมันไม่มีตานะ เข้าใจไหม ไม่มีตาไม่มีหู หางมันก็แหลมไปมันก็พาหัวไปหัวก็ค่อยตามหางไป มันไปเจอกับกองไฟ พอดีกองไฟมันลุกอยู่หางมันไม่รู้เนี่ยมันไม่มีตา แต่มันอวดดีหางมันอวดดีแต่มันไม่เคยมีตาเลย หูมันก็ไม่มีเสียงไฟลุกวืบวืบอยู่มันก็เข้าไปแล้วมันก็พาหัวเข้าไปมันก็เดินไปเดินไปหางมันตามไป กองไฟมันเดินไปไม่ไหว มันกองใหญ่กองไฟ ผลที่สุดหางมันดึงหัวเข้าไปตายทั้งหัวทั้งหางเลย หัวก็ตายหางก็ตาย อันนี้นะให้เราเข้าใจเอาไว้ ดังนั้นอยากให้มีระเบียบเรียบร้อยถ้าเราไม่มีระเบียบเรียบร้อยแล้วความรู้นั้นจะพาเราพินาศจิบหายไป อันนี้ก็เหมือนกัน ที่หลวงพ่อนำมาพูดนี่ความรู้นั้นถ้าผิดไปจากคำความรู้ ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้แล้วมันก็คุ้มครองใจเราก็ไม่ได้ ที่ว่าหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรมเนี่ย คือเราไม่มีความละอาย เราทำเราพูดเราคิดอะไรเราไม่ค่อยมีความละอายถือว่ามีความรู้นี่บางคนนะแต่ไม่ใช่พวกเรานะ ที่หลวงพ่อเคยเห็นมา เดี๋ยวนี้ ลูกไม่เคยฟังความพ่อความแม่มีแล้ว ลูกศิษย์ไม่เคยฟังความครูบาอาจารย์ก็มีแล้วแม้ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันไม่เคยฟังความลูกศิษย์ก็มีแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้น เนี่ยไม่เคยเชื่อถือกันเลยคือใช้ตามอารมณ์วูบวาบทีเดียวเท่านั้น ผลที่สุดทั้งสองทางเนี่ยจมด้วยกันทั้งหมดเหมือนกับหัวงูกับหางงูนั่นเอง ดังนั้นเราทำอะไรพูดอะไรต้องอาศัยคำสอนของ พระพุทธเจ้าจริงๆถ้าเราไม่อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว เราจะมีทุกข์ตลอดไป แม้ชีวิตของคนนี้เกิดมา เป็นคนทั้งชาตินี่แหละ ถ้าหากชีวิตมีทุกข์แล้วจะมีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความทุกข์มันก็ไม่ได้มีแต่เราไปทำให้มันทุกข์ขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้เราเข้าใจอย่างนี้ให้เราเข้าใจจริงๆแต่ความทุกข์ไม่มี หลวงพ่อเคยพูดบ่อยๆแล้ว อาจารย์สุศรีอาจจะได้ยินบ่อยนะ ได้ยินบ่อยนะกับคุณอุมาพรเนี่ยจะได้ยินหลวงพ่อพูดแล้วคุณก็คงจะได้ยินบ่อยนะ ความทุกข์ไม่มี แต่เราไปสร้างความทุกข์ขึ้นให้มันมีขึ้นมาเพราะเราไม่เคยดูใจเรา เอ๊ะเราจะทำลงไปเนี่ย มันจะเหมาะสมกับเราไหม เราไม่ได้คิดเรื่องนี้ อยากให้เราคิดเรื่องนี้ให้มากเรื่องนี้ อย่างที่วันนี้ก็ถามหนูไปทำงานในบริษัทใช่ไหมอันนี้ หนูอยากไปเป็นครูนะจะไปสอนนักเรียนนะ แล้วไปสอนนักเรียนคงจะสบายกว่าทำงานในบริษัทอันนี้มันคิดวูบขึ้นมา เมื่อคิดวูบขึ้นมาตัดสินปุ๊บไปเลยนี่มันไม่ได้ เราต้องคิดว่าทำงานในบริษัทนี่เป็นยังไง เมื่อเราเอาไปเป็นครูนี่เป็นยังไงเราต้องคิดอันนี้ เราทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านก็ทำให้มันสบายสบาย เมื่อเราจะออกจากบริษัทห้างร้านนี้ไป เราจะไปเป็นครูก็ไปเป็นอย่างสบายสบายนี่เอง เนี่ยหลวงพ่อเคยเป็นอย่างนั้น ถ้าเราทำงานในบริษัทห้างร้านมีความทุกข์อยู่แล้วไปเป็นครูก็จะทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะเราไม่รู้ อันนี้ให้เราระวังดีๆให้กลัวบาปจริงๆบาปแล้ว อันอยากหนีจากบริษัทก็บาปแล้วอยากหนีจากครูก็บาปแล้วนะพูดเรื่องนี้อาจารย์สุศรีหรือใครๆก็ตามเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหลวงพ่อเคยได้ยินคนไปพูดอะไรกับหลวงพ่อหลวงพ่อจำได้ <laughs> คุณก็เคยพูดเนี่ย <laughs> คุณทวีเกียรติเนี่ยก็เคยพูดเหมือนกันนะทำอันนั้นดีหลวงพ่อไม่เคยพูดอย่างนั้นแต่มีให้คิดให้ดีเพราะเรารักกัน ไม่ใช่รักอะไรคือว่าเราคิดถึงว่าชีวิตทุกชีวิต เหมือนกับชีวิตของเรา พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักชีวิตของเรากับชีวิตของคนอื่นนะ ดังนั้นชีวิตของเราจริงๆเนี่ยมันไม่เคยมีทุกข์เลย อันที่ทุกข์นั้นไม่ใช่ชีวิตของเรา ไม่ใช่จิตใจของเรา อันจิตใจของเราจริงๆเนี่ยมันไม่ทุกข์จริงๆลองมองไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยสภาพเดี๋ยวนี้เนี่ย เอาคุณเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จิตใจ
เฉย
เฉยๆ เอาคุณทำไมเกี่เป็นยังไง เฉยๆอ้าวเป็นยังไงหนู
เฉยๆเหมือนกัน
เนี่ยลักษณะชีวิตของเราเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดมาแล้ว เรารู้จักท้องแม่มามันเป็นอย่างนี้ตลอดมา อันที่เราไปทำงานนะไม่พอใจมีไหม
ไม่
เนี่ยนี่ไม่ใช่ชีวิตของเราอันนั้นมันทุกข์ เราต้องดูลงไปที่ตรงนี้ทีเดียว เราดูไปที่ตรงนี้แหละเอ๊ะ มันทุกข์ขึ้นมาเพราะเรื่องอะไรมันคิดขึ้น อันที่มันคิดวูบขึ้นมาเราไม่เคยดูไม่เคยเห็นวันนี้ก็มีหลายคนหลวงพ่อ เดินไปให้ดูความคิดตัวเองบางคนยังไม่เข้าใจเรื่องความคิด แต่พวกท่านเนี่ยเป็นนักศึกษาเรียนมาดี เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาแล้วก็ต้องมีความรู้ดีแล้ว แต่เรายังไม่เคยดูที่ตรงนี้ อันนั้นมันเป็นเครื่องประดับเหมือนกับแหวนกับเพชรนี่นะมาประดับนิ้วก้อย ไม่ได้ต้องประดับนิ้วนางเนี่ยหน้าที่ของมัน บัดนี้ความรู้แล้วนะต้องมาประดับเนื้อประดับตัวนี่ได้ แต่เรื่องจิตใจเนี่ยมันต้องเอาธรรมะไปประดับมัน ต้องหาเครื่องประดับมันจริงๆเรื่องธรรมะ คำว่าธรรมะเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นตัวหนังสือก็ไม่ใช่เป็นตัวหนังสือ หรือจะเป็นพระพุทธรูปก็ไม่ใช่ตัวพระพุทธรูป หรือจะเป็นพระพุทธเจ้าในประเทศอินเดียก็ไม่ใช่ ธรรมะคือตัวผู้คนนะคือธรรมะ เราว่าทำดี ทำดีก็คือคนทำ ทำชั่วก็คือคนทำ ทำดีใครทำแต่ร่างกายนี่มันใช่มันทำไปเนี่ย ร่างกายไม่ได้ทำคือใจมันทำใจมันสร้างออกมาให้ร่างกายทำหรือให้รูปทำ อย่างที่หลวงพ่อพูดเดี๋ยวนี้ก็ใจมันสั่งให้หลวงพ่อพูด ให้มันเอาคำพูดนี้มาพูดให้คนฟังนั่นเอง เดี๋ยวว่าเราเคยเห็นใจเราไหม เราไม่เคยมองลงที่จิตใจจริงๆหลวงพ่อเองอันเนี้ยหลวงพ่อพูดความจริงใจหลวงพ่อมาเกิดมาจากท้องแม่มา อายุ46ปีหลวงพ่อจะมาเห็นใจหลวงพ่อเอง หลวงพ่อไม่เคยดูจิตดูใจมีแต่คิดวูบจะคิดเมื่อไรเวลาใดหลวงพ่อไม่รู้เลย สมมติอยากสูบยาหลวงพ่อสูบไปเลย อยากกินเหล้าหลวงพ่อก็กินไปเลย อยากไปเล่นหลวงพ่อก็ไปเลย อยากไปอะไรไปอะไรมันคิดขึ้นมาวูบเดียวไปกับมันเลยทันที อันนี้คือว่าเราไม่มีความละอาย เราต้องดูมัน ดูมันให้มันเห็นมัน มันคิดขึ้นมาเราต้องมองต้องดูต้องรู้ มันจะทำอะไรมันใจมันสั่งขึ้นมาคำว่าทิฏฐิ ทิฏฐิมานะอะไร หลายเรื่องคือมานะคือถือเนื้อถือตัวทิฏฐิแปลความเห็น คือมันเห็นไปแล้วมันไม่ถูกต้องคือมันเห็นความเห็นชอบ เห็นชอบกับเห็นถูกต้องคนละคำกันนะ เห็นชอบ ขณะเห็นชอบเนี่ยเห็นชอบใจ บางทีอาจจะชอบกิเลสก็ได้ บางทีอาจจะชอบใจก็ได้อันถูกต้องเนี่ยมันถูกและไม่ผิด อย่าให้มันถูกต้องตามกิเลสคือมันถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าชอบก็มันชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าให้มันชอบใจทางที่ผิด